บทเรียนวันนี้ดีไหมคุณพัดสอนบทเรียนวันนี้ดีไหมถามตรงๆดีไหมบทเรียนวันนี้จอปากหน่อย
ก็เรียนชำนาญ เหมือนลูกเลย
ดีมากเลย
จอปากหน่อย
ดีมากเลยค่ะอาจารย์ดีมากเลยรู้ขึ้นเยอะเลย
ใช่ไหม อืม
พอมาเรียนหลายๆเคสมามันจะค่อยๆเข้าใจอะค่ะเพราะเราฟังมันแต่แรกๆแรก
อืม เออพูดดีจังอืม มันเข้าใจใช่ไหม แล้วรู้สึกว่ามันรู้อะไรจะพูดขึ้นเยอะ
ๆใช่ค่ะเราฟังมาตั้งแต่ที่แรก
ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยจะพูดมันก็พูดกันแค่นี้เออ
ใช่อย่างว่า อย่างเราพูด today I am work up 6 o'clock morning
อืม อืม
I drink coffee one cup อย่างเงี้ยค่ะ
เออวันขับก็หนึ่งถ้วยก็ได้
after after shower
หลังจากอาบน้ำเก่งนะเนี่ยจับเอาคำหลักๆมากินเลยเขาเรียกว่าเก่งมาก
go work
จับมาสอยเลยเออสอยเลยสอย
go work go back home
เลย เออว่า go home เลย
5 p.m.
เออโอ้เก่งเก่งแบบนี้ไม่ตายแฟนเขาว่าพูดอังกฤษเป็นไหม
ต้องเอาทีละคำ
ตอนนี้เขาว่าพูดได้ขึ้นไหม
ได้ <laughs> ก็ให้เขาพยายามพูดกับเรา
เขาชมไหม
ใช่เขาชมอยู่ค่ะว่าพูดได้ก็คุยกับเขาว่าพอพูดพอฟังรู้เรื่องนะเรียนกับอาจารย์ ทีแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
เรารู้จักโกรู้จักไปรู้จักวิ่งรู้จักเดินเราก็จะรู้อะค่ะ
สุดยอด อืมถูกต้อง กิ้งบ่หูไม่ยังดอกเขาบ่ค่อยได้กิ้งนะเอาแต่วิ่งไปเดินกิ้งก็ปล่อยไปก่อน
<laughs>
กิ้งเอาไว้ก่อนกระโดดเข้าไว้ก่อนก็ได้จำไปได้ดอกมันเป็นตั๊กแตน เอาเราไปจำมัน นะครับเออ
พยายามจำใกล้ตัวในครอบครัวก่อนนะคะ
อืม บทเรียนวันนี้น่าเบื่อไหม
ใช่ค่ะ
น่าเบื่อไหมบทเรียนวันนี้
ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
บางคนบอกว่าดู มันคือบทชัดแต่ว่า do does did do does did มันก็จะมี will นะมี will มี will นะครับ มี will แล้วก็มี can มี could มี would มี would อยากเอายังก็เอานะ do does do does did do does did เนี่ย do does did จะเป็นปัจจุบัน will มันจะเป็นอดีต will มันจะเป็นอนาคตอดีตก็เช่น Do you love me คุณรักฉันไหมเห็นไหม Do you love me Does John love me จอห์นรักฉันไหมเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นคนเดียวก็จะใช้ does เลยหรือใช้ do ไปเลยก็ได้ ถ้ามันงงก็ไม่ต้องไปสนใจมัน do กับ does เป็นอันเดียวกันจะสลับกันบ้างช่างมันฝึกใหม่ Does John love me จอห์นรักฉันไหมทอมถามทอม Does John love me เป็นเพื่อนกันทอมก็เป็นเพื่อนกับจอห์นทอม Does John love me จอห์นรักฉันไหม Do John love me จอห์นรักฉันไหมก็ได้ ไม่เป็นไรช่างมัน พูดไปก่อน ทอมDo you love me คุณรักฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยDo you love me รักฉันไหม Do you take a shower คุณอาบน้ำแล้วยัง Do you sleep คุณนอนแล้วยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดนะครับ Do you sleep Do you Do you work คุณทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ แต่ถ้าถามคำว่า did นี่ did ตรงนี้ก็คือทำแล้ว Did you love me คุณรักฉันแล้วยัง Did you have breakfast คุณกินข้าวเช้าแล้วยัง Did you call to me คุณโทรหาฉันแล้วยัง Did you call to your mom คุณโทรหาแม่คุณแล้วยัง Did you call to your dog คุณโทรหาหมาคุณแล้วยัง ก็ได้นะครับ ได้นะครับ หาไปนะครับ Did คือทำแล้วยัง Did you miss me คุณคิดถึงฉันไหมแล้วยัง นะครับ Did you sleep คุณนอนแล้วยัง
To call my friend.
Did you sleep คุณนอนแล้วยัง Did you sleep? Did you wake up คุณตื่นแล้วยัง Did you cook breakfast for me คุณทำอาหารเช้าให้ฉันแล้วยัง
Did you sleep
มันต้องเป็นในสันใน did นี่คือทำแล้วยัง เข้าใจไหมครับ Did you cry คุณร้องไห้แล้วยังถามอย่างเงี้ย Did you cry? Did you die คุณตายแล้วยัง บางครั้งโกรธก็ Did you die ใส่ไปนะครับ
อืม
ใส่ไปเลยเป็นไรฝรั่งเอาทำไมต้องมาถามว่าตาย I mean
<chuckles>
your heart หัวใจของคุณI mean your heart die ฉันหมายถึงหัวใจของคุณมันตาย เพราะว่า I leave you ฉันทิ้งคุณไง ฉันทิ้งคุณเขาทาทางเลยคุณก็สอนฉันทิ้งคุณ I leave you อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ ถ้าถามว่า will คืออนาคต will คืออนาคต Will
อืม
you eat cobra curry คุณจะกินแกงงูเห่าไหมอย่างเงี้ย Will you eat dog curry คุณจะกินแกงหมาไหมอะไรอย่างเงี้ย Did you love me?
Will you
Will you love me คุณจะรักฉันไหมต่อไปอย่างเงี้ย Will you send money to me คุณจะส่งเงินมาให้ฉันไหม tomorrow พรุ่งนี้Will you send money to me? Will you send money to me tomorrow พรุ่งนี้เห็นไหม Send ก็คือส่งเงิน Will you visit me next year คุณจะมาเยี่ยมฉันไหมปีหน้า From America จากประเทศอเมริกา Will you visit me next year คุณจะมาเยี่ยมฉันไหมปีหน้า Will you อะไรอีกครับ Will you wash car คุณจะล้างรถไหม Will you water the tree คุณจะรดต้นไม้ไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ Will you feed the dog คุณจะให้อาหารไหมหมาไหม Will you feed me คุณจะให้อาหารฉันไหม <laughs> ก็ไม่ได้ครับก็ต้องไล่ไป feed the dog นะครับ นะครับ